Mission News อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Mission News นะครับ แล้วก็อยู่กับผมแจ็คทีลาติอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มารับชมข่าวสารกันในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่ารายการ Mission News เองจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการสักนิดนึงนะครับ แน่นอนว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้จอดำอย่างแน่นอนนะครับ เป็นไปเพื่อความสดใหม่ของการรายงานข่าวให้กับคุณผู้ชมนั่นเอง เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับ ในวันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะครับ เราจะเริ่มต้นการรายงานข่าว Mission News แบบ Live นะครับ สดๆเลยจากบ้านผมเลยนะฮะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงทุกวันนะครับ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะงดวันจันทร์กับวันอังคารสองวันนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มไลฟ์วันแรกเนี่ยในวันที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเปิดศักราชใหม่นะครับกับรายการ Mission News ที่จะเพิ่มความสดใหม่แล้วก็ความเข้มข้นของเนื้อหาให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ และผมเองเนี่ยก็อยากจะมาเจอกับคุณผู้ชมในทุกๆวันแบบ Interactive เลยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยยังไงขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าเรายังอัดเป็นวิดีโอกันอยู่นะครับ คลิปนี้ยังเป็นการอัดวิดีโออยู่เพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตนำเอาข่าวสารเนี่ยมาเล่าให้สู่กันฟังนะครับ แล้วถ้าหากว่าใครนะครับอยากจะร่วมพูดคุยกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเผื่อที่ว่าเราจะได้นำเอาไปปรับปรุงนั่นเองนะครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้เนี่ยอยากจะพามาพูดคุยกันเรื่องของ ไอเดียนะครับในเรื่องของการ คลายล็อกเพื่อเปิดระบบเศรษฐกิจนั่นเองแน่นอนว่าหลังจากที่หลายๆฝ่ายเนี่ยได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าภาครัฐหรือว่ารัฐบาลเองเนี่ยควรจะพิจารณาในเรื่องของการคลายล็อกหรือว่าคลายมาตรการการควบคุมโรคนะครับเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจเนื่องจากว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่า พอมันมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะครับมีการสั่งปิดกิจการต่างๆมีการประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจในระยะยาวแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าในตอนนี้เนี่ย เราล็อกดาวน์กันมาเนี่ยจะเข้าสู่ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันก็ยังไม่ปรับลดลงตามที่ควรเป็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มันก็มีมีหลายๆฝ่ายที่ออกมาพูดว่าเออควรจะเปิด กิจการไหมนะครับอย่างน้อยให้ผู้ประกอบการให้คนที่เป็นพนักงานเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้เพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงตัวเองนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของการเปิดเศรษฐกิจนะครับการคลายล็อกต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าการเปิดแบบว่าให้เรามาใช้ชีวิตกันอย่างปกติแน่นอนมันก็ต้องตามมาด้วยมาตรการต่างๆว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับถ้าหากว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันจริงๆก็ ล่าสุดนะครับทางด้านของภาคเอกชนเองได้มีการเร่งผลักดันโมเดลนะครับที่มีชื่อว่ากรุงเทพแซนด์บ็อกซ์นะครับหรือว่า Bangkok Sandbox นั่นเองเพื่อที่จะรับมือกับการคลายล็อกเศรษฐกิจนั่นเองนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับนำเสนอโดยคุณสนั่น อังอุบลกุลนะครับซึ่งท่านเป็นประธานหอการค้าไทยแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนั่นเองได้เปิดเผยกับทางหนังสือพิมพ์นะครับประชาชาติธุรกิจว่าตอนนี้เนี่ยมีแนวทางการทำโมเดลกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์นะครับได้มีการพูดคุยนะครับกับคุณทศพรสิริสัมพันธ์ซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะที่ปรึกษาเนี่ย มีการหารือนะครับแล้วก็ทางด้านของ ทางด้านของภาคเอกชนที่นำโดยประธานหอการค้าไทยก็คือคุณสนั่นเนี่ยได้มีการเสนอแนะนะครับต่อภาครัฐในการดำเนินการผ่อนคลายให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินการได้เพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเดินหน้าแล้วก็เดินหน้าสู่การเปิดประเทศได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ โดย Bangkok Sandbox หรือว่ากรุงเทพ Sandbox เนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันเป็นข้อเสนอจากทางภาคเอกชนนะครับเป็นการเตรียมแผนสำหรับการคลายล็อกดาวน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับแบบเฉพาะเจาะจงนะครับเฉพาะพื้นที่กรุงเทพนั่นเอง อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีการวางแนวทางแล้วก็วางมาตรการอย่างรัดกุมนะครับสองเงื่อนไขหลักๆที่ทางสบคเองจะนำมาพิจารณาก็คือหนึ่งคือเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับ สัญญาณเนี่ยที่เขามองเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยเขาจะไม่ได้มองในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อว่ายังสูงอยู่หรือยังน้อยอยู่แต่ว่ามองว่าสถานการณ์เนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงขาลงแล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้เนี่ยต้องดูเลยว่าทางสบคเองจะมีการประเมินสถานการณ์ว่าอย่างไร อีกปัจจัยหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของการฉีดวัคซีนนั่นเองว่ามีสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับทีนี้แนวทางที่จะสามารถทำได้เลยเนี่ยคือหนึ่งนะครับอาจจะต้องมีเครื่องมือที่จะมานำมาใช้ในการตรวจสอบการฉีดวัคซีนของผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนเลยได้มีการนำเสนอเรื่องราวของไทยโควิดพาสขึ้นมาอันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า ไทยโควิดพาสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เริ่มมาจากทางสบคนะครับไทยโควิดพาสเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นพาสปอร์ตสำหรับคนไทยว่าคุณได้รับวัคซีนแล้วหรือยังนะครับได้รับวัคซีนครบแล้วหรือว่าได้รับเข็มเดียวได้รับยี่ห้ออะไรได้รับไปเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องมีไทยโควิดพาสเพื่อที่จะไปนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะครับ โดยอาจจะมีการเปิดให้ผู้ที่มีไทยโควิดพาสเนี่ยสามารถไปนั่งรับประทานอาหารในห้องแอร์ได้เดินห้างได้ทำกิจกรรมต่างๆนานาได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศเองก็มีการใช้มาตรการนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ฝรั่งเศสหรือว่าที่อังกฤษเองก็มีการใช้มาตรการอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับสิ่งที่เขาเรียกว่าโควิดพาสปอร์ตของต่างประเทศนั่นเอง ก็อาจจะมีการทยอยนำเอาไทยโควิดพาสเนี่ยเข้ามาใช้ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็เป้าหมายเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้แน่นอนว่าพอมีแนวทางของไทยโควิดพาสขึ้นมาเนี่ยทางภาคเอกชนเขาก็เลยบอกว่าเอางั้นเปิดกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์ไปเลยไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเรียกผู้ประกอบการจากภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยการค้าปลีกเอ่ยโรงงานเอ่ยต่างๆเนี่ยมานั่งคุยกันว่าถ้ามีกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์จริงๆเนี่ยแต่ละภาคธุรกิจเนี่ยจะมีแนวทางอย่างไรได้บ้างนะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ย มาตรการของกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์ที่จะทำโดยภาคเอกชนก็คือตามห้างร้านผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย ก็จะอิงจากมาตรการของทางภาครัฐเป็นหลักนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย ภาครัฐเองเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่จะให้องค์กรนะครับในพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพูดง่ายๆว่าพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยเน้นในเรื่องของการ work from home อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองหรือภาคเอกชนเองที่ พอ work from home เนี่ย ถ้ามีบางกลุ่มหรือว่ามีบางส่วนที่จำเป็นจะต้องมาปฏิบัติงานหรือว่าเข้ามาทำงานในออฟฟิศนะครับในสถานประกอบการต่างๆเนี่ย ก็จะต้องมีการคัดกรองด้วย เอ ที เค หรือว่า Rapid Test นะครับในทุกสัปดาห์เพื่อให้มีความพร้อมในเรื่องของการคลายล็อกดาวน์แล้วก็จะมีการเร่งรัดในเรื่องของการทำ Company Isolation สำหรับบริษัทที่มีพนักงานเกิน ห้าสิบ คน พูดง่ายๆว่ากรุงเทพแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเป็นโมเดลที่ตอนนี้ภาคเอกชนเองเขากำลังหาแนวทางกันอยู่ว่าภาคเอกชนเนี่ยเขาจะทำอย่างไรกันได้บ้างเพื่อให้ทางภาครัฐเองเนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะประกาศกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์หรือว่าการเปิด เศรษฐกิจในพื้นที่กรุงเทพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นข้อเสนอจากทางภาคเอกชนอยู่ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีแนวทางออกมาชัดเจนอย่างมากแต่ว่าวันนี้ที่มารายงานให้ฟังเนี่ย คือให้จับตาดูในช่วงของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าสบคเองเนี่ยจะทราบดีว่าสถานการณ์โควิดในประเทศเนี่ยจะยังรุนแรงต่อเนื่อง แต่รัฐบาลเองก็มีความพยายามในการที่จะทยอยเปิดเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเรื่องของ Factory Sandbox นะครับ Factory Isolation แล้วก็มี Company Isolation เข้ามาอีกซึ่งมาตรการเหล่านี้เนี่ยเป็นมาตรการที่ผลักดันนะครับให้ผู้ประกอบการเองนะครับคนที่ทำมาหากินเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้แล้วก็มีมาตรการที่ควบคุมโรคเนี่ยรองรับอยู่นั่นเองเพื่อที่จะกำจัดนะครับในเรื่องของวงของการแพร่ระบาดในครั้งนี้นั่นเองก็เอาเป็นว่านะครับการทยอยเปิดเศรษฐกิจในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีโมเดลของ Bangkok Sandbox หรือว่ากรุงเทพ Sandbox เนี่ยเข้ามาเสริมหรือเปล่านะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ในเรื่องของไทยโควิด Pass ในการที่จะเข้าใช้บริการต่างๆในสถานที่ต่างๆนั่นเองถือว่าเป็นสัญญาณที่เราเองเนี่ยอาจจะได้รุ้นนะครับว่าในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เนี่ย อาจจะได้เห็นการคลายล็อกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าอาจจะมีการ ฉีดไปแล้วเข็มนึงก็อาจจะนั่งได้อันนี้ต้องรอรายละเอียดอีกทีนึงแต่ถือว่า เป็นสัญญาณแล้วกันในตอนนี้ว่าอาจจะมีการคลายล็อกเกิดขึ้นนะครับ ก็จากข้อมูลล่าสุดจากแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมเนี่ยพบว่ากรุงเทพมหานครเองมีการฉีดวัคซีนสะสมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยเข็มแรกนะครับเข็มแรกเนี่ย แปดสิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ส่วนประชากรที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือได้ว่าแนวโน้มของผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วเข็มแรกเนี่ยมีแนวโน้มที่สูงมากนะครับตอนนี้เนี่ยต้องรอเลยว่า จนถึงช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะสามารถฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้กับประชาชนได้มากน้อยเพียงใดนะครับขณะที่ยอดติดเชื้อสะสมของพื้นที่กรุงเทพเองเนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น รายนะครับหรือว่าหนึ่งในสี่ของการติดเชื้อสะสมของประเทศถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดสูงที่สุดเลยพื้นที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมาตรการกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์เองเนี่ยก็จะต้องมีความเข้มงวดเป็นอย่างมากนะครับไม่งั้นเนี่ยเรื่องของสถานการณ์ทางด้านของการแพร่ระบาดเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่หมดไปนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เราก็ได้เริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มมีการขยับนะครับในเรื่องราวของทางด้านเศรษฐกิจแต่ว่าแน่นอนว่าปัญหาทางด้านสาธารณสุขเองก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ยังต้องจับตาดูกันอย่างต่อเนื่องถ้าหากว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยยังสูงแบบนี้อยู่นะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถร่วมพูดคุยกันได้นะครับในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับข่าวที่สองเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วก็เป็นข่าวที่เอ่อเกิดขึ้นไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะพามาพูดถึงกันสักนิดนึงก็คือในเรื่องของนโยบาย ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันของสีจิ้นผิงนะครับหรือว่าของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ในช่วงนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยถือได้ว่าสีจิ้นผิงเองรัฐบาลจีนเองแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์เองเนี่ย ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ถึงเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันอ่าจริงๆแล้วมันเนี้ยมันแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับที่มีคำว่า common prosperity นะครับ เอ่อเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรโดยสำนักข่าวต่างประเทศนะครับว่าได้รายงานว่าเมื่อวันอังคารที่ที่แล้วนะครับวันอังคารที่แล้ววันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเนี่ย มีการประชุมคณะกรรมการเศรษฐกิจและการเงินของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้แถลงถึงนโยบายนะครับว่าเศรษฐกิจจีนยุคใหม่เนี่ยจะให้ความสำคัญไปที่เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันหรือ Common Prosperity นะครับที่จะผลักดันให้เกิดการกระจายความมั่งคั่งให้กับประชาชนทุกคนภายในประเทศอย่างเท่าเทียมกันโดยถือเป็นการส่งสัญญาณสำคัญว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะหันมาเน้นย้ำและให้ความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างจริงจังนั่นเอง เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วเรื่องของการที่รัฐบาลจีนเองเข้าไปควบคุมบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายๆเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็น Alibaba เอย Tencent เอยนะครับ ByteDance เองนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลที่มีจุดกำเนิดนะครับมาจากแนวความคิดของเอ่อคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีแนวความคิดที่จะผลักดันในเรื่องของความเท่าเทียมกันในสังคมอย่างแน่นอนนะครับ เอ่อคำว่า ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำที่ปรากฏครั้งแรกเนี่ยมาตั้งแต่ในสมัยของประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุงนะครับแต่ว่าถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายเนี่ยในช่วงของประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิงที่ตอนนั้นเนี่ยเติ้งเสี่ยวผิงเองมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะครับโดยการเปิดประเทศจีนแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยบูมขึ้นมามากๆนะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยแน่นอนว่าหลักการความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเติ้งเสี่ยวผิงบอกว่า อาจจะต้องให้กลุ่มคนบางคนเนี่ย มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นมาก่อนเพื่อที่ว่า ไปในภายหลังเนี่ยนะครับจะสามารถเปลี่ยนผ่านให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่งคั่งแบบเท่าเทียมกันได้ในอนาคตนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่ยุคสมัยของเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยจนถึงยุคของสีจิ้นผิงในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นระยะกว่าสามสิบปีมาแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอถึงในยุคของสีจิ้นผิงเองเนี่ยสิ่งที่ หลายๆคนเนี่ยจับตามองเป็นอย่างมากก็คือเรื่องนโยบายความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันของรัฐบาลจีนเนี่ยแหละครับว่าภายใต้การนำของสีจิ้นผิงเองเนี่ยจะมีทิศทางเป็นอย่างไรซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะเป็นหนึ่งแนวทางเลยที่สีจิ้นผิงเองอาจจะนำเข้ามาเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีความมั่งคั่งแบบเท่าเทียมกันในสังคมจีนได้นั่นเองนะครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กเองเนี่ยได้มีการรายงานว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ย สีจิ้นผิงเองเนี่ยได้เอ่ยถึงคำว่าความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันเนี่ยมากกว่าทุกปีตั้งแต่ดำรงตำแหน่งมาเป็นระยะเวลากว่าแปดปีนะครับ นี่เองจึงทำให้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลจีนเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในปีนี้อย่างมากนะครับไม่ว่าจะจากสถานการณ์โควิดด้วยเอ่ยนะครับสถานการณ์ ที่ว่า ช่องว่างทางรายได้ในสังคมจีนเนี่ยเริ่มที่จะสูงมากขึ้นนะครับคือคนบางคนเนี่ยคนบางกลุ่มเนี่ยเอ่อเริ่มที่จะมีรายได้มากขึ้นในขณะที่คนบางกลุ่มเองเนี่ยรายได้เริ่มที่จะไม่เพิ่มขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ โดยในถ้อยแถลงของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อวันอังคารที่แล้วเนี่ยยังมีการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าจะมีการกำจัดนะครับกลุ่มคนที่มีรายได้ที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยมากขึ้นหรือคนที่มีรายได้แบบผิดกฎหมายเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ และจะพยายามเข้าควบคุมดูแลกลุ่มคนที่มีรายได้สูงอย่างสมเหตุสมผล โดยรัฐบาลเนี่ยอาจจะดำเนินการในเรื่องของการปรับนโยบายภาษี นโยบายประกันสังคมนะครับ Social Security ต่างๆแล้วก็อาจจะมีการโยกงบประมาณเนี่ยไปส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีฐานะที่ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่ถือได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ เป็น reflection นะครับจากคำพูดของสีจิ้นผิงว่าในอนาคตเนี่ยรัฐบาลจีนจะดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจในรูปแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยจากข้อมูลของ Credit Suisse นะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จีนมีประชากรที่มีทรัพย์สินมากกว่าหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยอยู่ประมาณห้าล้านคน โดยประชากรของประเทศเนี่ยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ครอบครองทรัพย์สิน รวมกันกว่า สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของประเทศพูดง่ายๆว่า เงินหรือว่าทรัพย์สินทุกบาททุกสตางค์ในประเทศจีนเนี่ย สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคนจีนครอบครองอยู่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในขณะที่จีนเนี่ยมีประชากรที่ถูกจัดว่าเป็นชนชั้นกลาง ที่มีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น เหรียญสหรัฐต่อปีเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สี่ร้อย ล้านคน แล้วก็อีก หกร้อย ล้านคนเนี่ย เป็นประชากรที่มีรายได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อปีนะครับ ก็นี่เองนะครับจึงทำให้ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือว่าในช่วง สองถึงสาม ปีให้หลังมานี้นะครับ ช่องว่างทางรายได้ของประชาชนจีนเนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รัฐบาลจีนเองเนี่ยก็เล็งเล็งเห็นถึงปัญหานี้แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ในอนาคตที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองก็รับรู้ถึงความซับซ้อนแล้วก็ความยากของการดำเนินนโยบายดังกล่าว แล้วก็จริงๆเนี่ยได้มีการเริ่มร้องขอให้รัฐบาลท้องถิ่นเร่งดำเนินการเพื่อให้เห็นผลภายในปี สองพันสามสิบห้า และจะมีการดำเนินโครงการนำร่อง เพื่อลดช่องว่างทางรายได้ในพื้นที่จังหวัดเจ้อเจียงในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้อีกด้วยนะครับถือได้ว่า น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับรัฐบาลจีนที่ ถึงแม้ว่าจะได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในเรื่องของเอ่อสิทธิเสรีภาพนะครับในประเทศจีนแต่แน่นอนว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นเอกลักษณ์อย่างมากก็คือการผลักดันในเรื่องของความเท่าเทียมกันในสังคมนั่นเองต้องจับตาดูเลยว่าในเรื่องของรายได้ในเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ย รัฐบาลจีนเองจะสามารถทำได้อย่างไรซึ่งน่าสนใจมากว่าในอนาคตนะครับในปี สองพันสามสิบห้า เนี่ยลองคิดดูว่าถ้าคนจีนรวยเท่ากันหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วถ้าคนจีนไม่มีความยากจนเลยเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมในโลกของทุนนิยมนะครับก็ถือได้ว่าใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศจีนนะครับจับตาดูประเด็นนี้ให้ดีเลยนะครับในช่วงอีกประมาณสิบห้าปีที่จะถึงนี้นะฮะก็อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปดูกันที่ Bitcoin กันบ้างครับตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าในวันจันทร์วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามเนี่ยช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ถือว่าเป็นข่าวที่แฟนๆคริปโตหลายๆคนอาจจะรอคอยมานานนะครับคือวันนี้เนี่ยนะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยพุ่งแตะระดับ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบสามเดือนนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเลยก็ว่าได้นะครับ โดยราคาที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเป็นผลมาจากตลาดซื้อขายคริปโตในทวีปเอเชียที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ยเข้าสู่ภาวะกระทิงในวันนี้นั่นเองนะครับ ต้องเล่าย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อคาบเกี่ยวไปในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยทำ all time high ที่ หกหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งเหรียญ Bitcoin นะครับเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวในแดนบวกมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะครับแรงสนับสนุนจากอีลอน มัสก์ demand จากนักลงทุนสถาบันต่างๆแล้วก็การจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตชื่อดังอย่าง Coinbase นั่นเอง กระแสข่าวในแดนบวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยผลักให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยแตะระดับ หกหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่ไปแตะระดับ all time high เรียบร้อยเนี่ยกลับเจอกระแสข่าวด้านลบอย่างต่อเนื่องที่ส่งผลให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยปรับตัวลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจนเหลือเพียงแค่ สามหมื่น เหรียญสหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin โดยข่าวกระแสด้านลบเนี่ยจะมาจากเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคริปโตเคอเรนซีของอีลอน มัสก์ที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนอีลอน มัสก์เองจะออกมาสนับสนุนการใช้คริปโตเคอเรนซีแต่สุดท้ายเองเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์นะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้พลังงานเยอะนะครับแล้วก็ส่งผล ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับโลกของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้ ราคาของ Bitcoin เนี่ยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็อีกปัจจัยนึงเลยที่สำคัญคือเรื่องของการ ปราบปรามเหมืองคริปโตในจีนซึ่งทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าสัญญาณฟื้นตัวของ Bitcoin จริงๆเนี่ยก็คือมาจากการที่ มูลค่าทั้งหมดนะครับหรือว่า Market Cap เนี่ยเม็ดเงินที่มันเป็นของ Bitcoin ในตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแตะระดับ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือน จาก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วภาวะกระทิงตรงนี้เนี่ยยังมีแรงขับเคลื่อนมาจากความเห็นของอีลอน มัสก์ที่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็บอกมาว่าเขาเองเนี่ยต้องการที่จะเห็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยประสบความสำเร็จในโลกแห่งการเงินในอนาคตนะครับขณะที่เขาเองเนี่ยก็เพิ่งเข้าซื้อ Ethereum Bitcoin แล้วก็ Dogecoin นะครับเพิ่งเมื่อเดือนที่แล้วนี้นะครับขณะที่ Cathie Wood นะครับเป็น ซี อี โอ ของ ARK Investment นะครับก็เป็นบริษัทเอกชนที่นะครับลงทุนในเรื่องของคริปโตเนี่ยเป็นหลักนะครับก็บอกว่าบริษัทเอกชนรายต่างๆเนี่ยควรเข้าถือ Bitcoin นะครับเพื่อที่จะเรียกว่ารักษานะครับสมดุลทางบัญชีนั่นเองก็ถือได้ว่าทำให้ Bitcoin เองเนี่ยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าปัจจัยสุดท้ายเลยก็คือว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการขุดเหรียญ Bitcoin หรือว่า hash rate เนี่ยปรับตัวลงต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับจากการปราบปรามการทำเหมือง Bitcoin ในจีนทำให้เดือนสิงหาคมเนี่ย hash rate เริ่มที่จะ recover นะครับเริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วก็ส่งผลให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามมาด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยนอกจากว่า Bitcoin แล้วเนี่ยยังมีเหรียญอื่นๆอย่างเช่น Ethereum แล้วก็ Cardano ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตอบรับกับกระแสช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกข่าวนึงเลยที่เชื่อว่าแฟนๆคริปโตหลายๆคนเนี่ยน่าจะพออกพอใจกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงสิ้นเดือนอยู่ด้วยนะครับไม่ทราบว่าจะนำเงินรายได้จากตรงนี้เนี่ยไปซื้ออะไรกันหรือเปล่าก็ร่วมคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือว่าใครที่ลงทุนในตลาดคริปโตตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับและนี่ก็คือการรายงานข่าว Mission News ประจำวันนี้นะครับแน่นอนว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอรายการนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับจะเข้ามาร่วมพูดคุยกับผมได้แบบเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นนะฮะก็ช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนบ้านให้เป็นสตูดิโอมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่า มีส่วนไหนเนี่ยก็จะค่อยๆปรับปรุงค่อยๆพัฒนากันต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรายการ Mission News มาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนะครับใครที่เพิ่งมาจอยตอนไหนเนี่ยอันนี้ก็สุดท้ายแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมขอบคุณแฟนๆทางพอดแคสต์ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการ Mission News มาโดยตลอดนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะพบกับรายการ Mission News ในรูปแบบใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของเนื้อหาสาระของ Mission News ในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยยังมี Mission News อยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนก็สัปดาห์นี้จนถึงวันพฤหัสนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ผมมีข่าวอะไรมาเล่าให้ฟังก็ขอให้ติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission News อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้